โยม ลักษณะของหมู่ที่เลวทราม หมู่บ่ดี มีต่อไปนี้ เวลามันเข้ามาหาเฮานี่ มันมีจุดมุ่งหมาย ก็คือผลประโยชน์จากเฮา เมื่อมันมีผลประโยชน์นำเฮา มันก็ว่าเฮาดีเบิดนั่นล่ะ แม่นเฮาสิซัวมันก็ว่าเฮาดี คันแม่นเฮาเป็นขี้มันก็ว่าเป็นทองคำ ก็ย้อนว่ามันสวมหน้ากากเข้ามาคบเฮา พอแต่มือใดมือหนึ่ง เฮาเบิดผลประโยชน์จากมัน มันก็พร้อมที่สิถีบหัวเฮาหนีเลย หรือ เฮาตัดสัมพันธ์กับมันเมื่อฮู้จักว่านิสัยของมันซัว เมื่อนั้นละมันสิพร้อมเปิดหน้ากากของมันออกมา แล้วมันก็สิเว้าแขเฮา สิ่งใดที่เฮามีกับมัน มันสิเว้าแต่เรื่องของเฮาในด้านที่บ่ดี ให้คนอื่นฟัง นี่ล่ะเขาจังเอิ้นว่าลักษณะหมู่ที่เลวทราม มันมีคติธรรมหนึ่งเพิ่นเว้าไว้ว่า เมื่อมั่งมีมิตรหมู่มากมาหมายมอง เมื่อมัวหมองมิตรมองเหมือนหมูหมา เมื่อไม่มีหมดมิตรมุ่งมองมา เมื่อมอดม้วยแม้หมูหมาไม่มามอง เจริญพร